Happy birthday
Happy birthday to you
Birthday to you อ่าสุขภาพแข็งแรงนะค
แข็งแรง
ขอบคุณ
ะเอ
ครับแข็งแรงครับหัวหน้าครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
อ
ผม
ขอบคุณนะคะ
น่าดูสิ
ขอบคุณทุกคนเลย
มาเร็ว
นะคะ ก็ปีนี้ก็เหลือ ปีนี้หกคนเนาะ
เฮง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หัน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 
ปีนี้หกคนน่ะ ปีนี้หกคน
ปีนี้
นะคะ ยังเป็น
อ้าว
ฮะยังเป็น
ปีนี้หกคน
ปีนี้หกคนยังเป็น HR ที่รักอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆนะ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในความทรงจำของเราทุกครั้งที่มีวันเกิด เราต้องมีการเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขออนุญาตเป่านะคะ
โอเคค่ะ Happy
Happy birthday
ๆเย
birthday to you
้โอ้ย
You
เล่นเองนักเลงพอ
ขอบคุณค่ะ
อ่
ขอบคุณค่ะ
พอเปิดไฟเปิดไฟ
า
อ่ะ เปิดไฟเร็ว
อ่าเปิดไฟ
แน่มีมีแจกไก่ มีแจกไก่
มาถ่ายรูปก่อนอ่ะพี่อ่ะพี่นี่ถือ
ไม่แจก อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายรูปกันลูก
ถือกล่องไก่ด้วยดิ ถือกล่องไก่อุ้มกล่องไก่เลย
เออ